สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับผมสำหรับเช้าวันที่ 23 ธันวาคมนะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวแล้วนะครับผมสำหรับ AT เองก็จะเริ่มมีการปิดตลาดนะครับผมไม่ได้มีการเทรดเกิดขึ้นนะครับผมในช่วงวันพรุ่งนี้ก็จะมีทองคำนะครับผมมีพวกน้ำมันนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกหุ้นสหรัฐนะครับผมกับพวกดัชนีต่างประเทศก็จะเริ่มมีการปิดแล้วนะจะเริ่มมาเปิดอีกทีคือวันจันทร์นะครับผมก็ถ้าใครที่มีสถานะอยู่ก็แนะนำจัดการแบ่งปิดให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงหยุดยาวนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ประเด็นวันนี้ครับจะมีประเด็นใหญ่เกิดขึ้นในฝั่งจีนนะครับผมฝั่งจีนนะครับมีประเด็นว่าบริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจีนนะครับผมได้มีการถูกปรับลดเรตติ้งของตราสารหนี้ลงโดยพวก Moody Fitch ต่างๆนะครับผม แต่ก่อนเนี่ยEvergrande เนี่ยครับผมที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยจาก B+ เนี่ยลงมาเป็น junk bond นะครับผมถามว่าความรุนแรงขนาดไหน ความรุนแรงมันขนาดที่ว่า เงินที่เขาต้องการที่จะให้ Evergrande กู้ยืมครับผมผ่านบอลเนี่ยต้องมีการถอนออกเนื่องจากว่ามีผิดเงื่อนไขต่างๆ และทำให้สภาพคล่องหายนะฮะคือมันมีผลกระทบต่อบริษัทอย่างหนักแต่ว่าครับผม ในเดือนธันวาคมครับ as of วันที่ 17 ธันวาคมนะครับผมตอนนี้เนี่ยได้เริ่มเห็นแล้วนะฮะว่ามีการถูกลดปรับลด เรตติ้งของบอลไม่ใช่แค่ Evergrande แต่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับหลายตัวเลยทีเดียวนะลองดูจากหัวลูกศรนะครับผม ก็อย่างไคซ่านะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องตามภาษาหรือเปล่านะครับผมจาก B เนี่ยก็ลงไปเหลือ junk bond เหมือนกันนะครับ เป็นเกรด D เลยนะครับผมหลายตัวเลยนะฮะมีน้อยตัวนะครับผมที่ยังยืนอยู่บริเวณโซนที่แบบว่าน่าสนใจในการให้เรตติ้งอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่ที่ผมเลือกดูก็เป็น S&P ทั้งนั้นเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะมีปัญหานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ลงจะเจาะอ่านแบบเจาะลึกเนี่ยอสังหาในจีนเนี่ยครับผมได้เป็นเหมือนตัวที่ถูกเอามา นะครับผมคือตามต่างจังหวัดตามภูมิภาคในท้องที่นะครับผมได้มีการแบบว่าพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์และก็รับรู้รายได้ไปก่อนรัฐบาลเองก็สนับสนุนไปก่อนกลายเป็นว่า GDP มันก็เลยขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้โตด้วยตัวมันเองจริงๆ consumption มันไม่ได้โตจริงๆนะครับผม investment โตอย่างเดียวอันนี้ก็เลยมีปัญหาและอาจจะส่งผลกระทบต่อ consumption ต่อด้วยถ้าบริษัทต่างๆเหล่านี้นะครับผมต้องมีการปรับโครงสร้างต่างๆเพื่อให้ต้นทุนตัวเองยังสามารถอยู่รอดและสามารถชำระหนี้คืนได้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างส่งผลกระทบนะครับผมสรุปสั้นๆ GDP จีนโดนตกแต่งมาด้วยอสังหาริมทรัพย์ในตามต่างจังหวัดครับผม อาจจะทำให้หุ้นจีนในปีหน้านะครับผมได้รับแรงกดดันและ demand ของโลก ได้รับแรงกดดันได้ อีกอย่างหนึ่งจีนเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการปรับนโยบายการเงินนะครับมาเพิ่มสภาพคล่องมากขึ้น ในขณะที่อเมริกาฝั่งยุโรปฝั่งสหราชอาณาจักรได้มีการปรับเพิ่มดอกเบี้ยและลดสภาพคล่อง จีนครับผมเพิ่มสภาพคล่องเลยครับลดดอกเบี้ยลดต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามครับนโยบายทางการเงินของจีนค่อนข้างมีนัยยะน้อยเมื่อเทียบกับการคุมค่าเงินของจีนเองครับผม สำหรับวันนี้เรื่องของจีนก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่เล็งๆหุ้นบวกดัชนีฮ่องกง 50 นะครับผมดัชนีจีนนะ CSI 300 นะครับระมัดระวังการลงทุนไว้นะครับผม ข่าวอื่นๆครับจะเป็นข่าวตามตารางนะครับผมตาราง Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจนะครับ ตัวแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ GDP ของสหราชอาณาจักรนะครับผมที่มีการประกาศออกมาต่ำกว่าคาดนะครับต่ำกว่าคาดนะครับ GDP ของสหราชอาณาจักร โดยเหตุผลที่มันตกต่ำลงนะครับผมมาจากเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของ ตัวที่ทำให้มันขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ hospitality นะครับเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับการความบันเทิงนะครับผมของอังกฤษเนี่ยค่อนข้างหนักเพราะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อหนักกว่าคนอื่นเขานะครับผมไม่ค่อยแปลกใจมากเท่าไหร่นะครับผม สำหรับอีกอันนึงจะเป็น current account ตัวนี้ ผมอยากให้ดูแค่ภาพนี้สั้นๆเลยนะครับผมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสกุลเงินปอนด์ที่มันอ่อนค่าลงครับผมทำให้เงินการลงทุนเนี่ยมันเริ่มไหลมากขึ้นลองดูนะครับจาก Q2 ขึ้น Q3 นะครับผมมีการลงทุนในสหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้นทั้งฝั่งของการไปตั้งโรงงานที่นู่นตัวสีฟ้าเข้มด้านบนและสีฟ้าอ่อนด้านล่างเป็นการลงทุนหุ้นในสหราชอาณาจักรครับผมเงินเริ่มไหลเข้าไปในนั้นแล้วนะอาจจะได้เห็นการปรับตัวของสกุลเงินปอนด์หลังจากนี้นะครับผมโอเคอันนี้คือเรื่องของปอนด์จบประมาณนี้นะครับผมสรุปภาพรวมปอนด์คือตอนนี้เงินมันเริ่มเข้าปอนด์แล้วแสดงว่าสกุลเงินปอนด์ถ้ามันจะอ่อนหลุดแนวรับลงไปอีกเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมก็สะท้อนกลับไปกับกราฟนะฮะของค่าสกุลเงินปอนด์ตอนนี้ที่พุ่งเป็น uptrend ไปแล้วนะครับ โอเคทีนี้อย่างที่3นะฮะจะเป็นเรื่องของ GDP สหรัฐครับผม GDP สหรัฐครับผมได้มีการประกาศออกมามากกว่าคาดนะครับผมคาดการไว้ที่ 2.1% นะฮะประกาศจริงของไตรมาส3นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 2.3% ครับผม รายการส่วนใหญ่นะครับผมที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเพิ่มจากภาค service หรือภาคบริการนะครับผมได้ไฮไลท์ไว้แล้วนะอันนี้อยู่หน้านี้นะครับผม การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยครับผมของภาค C เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลงนะฮะพวกมอเตอร์ไซค์พวกอุปกรณ์แต่งบ้านต่างๆมีการปรับตัวลดลงแต่มาเพิ่มในภาคของการบริการมากขึ้นนะครับผมทั้งเรื่องเกี่ยวกับ healthcare นะเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจให้ความบันเทิงนะครับผมคือถามว่า sentiment แย่เลยไหม อาจจะเริ่มมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในอนาคตเงินแจกรัฐบาลหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีเงินเหลือพอที่จะไปใช้บริการ service นอกบ้านอยู่ ยังไม่ได้แย่ลงขนาดนั้นนะครับผมในสหรัฐอเมริกานะครับผมอันนี้คือตัวเลขสรุปของภาค GDP ของสหรัฐสั้นๆประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ครับผมเราจะมีตัวเลขสำคัญที่ประกาศนะครับคือ GDP ของแคนาดาและ PCE ของสหรัฐตัวนี้จะเป็นตัวเฉลยว่ารายได้ของประชาชนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่การใช้จ่ายประชาชนเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้จะเร็วกว่า GDP แนะนำให้รอติดตาม สองทุ่มครึ่ง คืนนี้เอาไว้นะครับ สำหรับตอนนี้นะฮะข่าวทั่วๆไปข่าวทั่วโลกก็จะมีสำคัญประมาณนี้นะครับผมนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Tesla นะครับผมที่มีการปรับตัวขึ้น 12% นะครับหลังจากที่มีการประกาศ เหมือนจะมีประกาศสำคัญนะครับผมออกมาอันนี้ผมไม่ได้ตามนะเดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสเดี๋ยวมาอัปเดตวันพรุ่งนี้ละกันนะครับนี่คือภาพ Tesla นะจากจุดต่ำสุด 890 นะครับขึ้นมาเป็น 1,000 เหรียญแล้วนะครับผมเปิดแกลบขึ้นมาเลยนะครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับข่าวรอบโลก ATFX นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเทรดมีกำไรช่วงวันหยุดยาว Merry Christmas นะครับสวัสดีครับ